สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้จะมาตำกันนะคะ ตำกุ้งสดแซ่บๆนะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มด้วยใส่ กระเทียมกับพริกแห้งลงไป เสร็จแล้วก็ตำให้แหลกนะคะ พริกแห้งจะตำยากหน่อยนะคะ พอพอตำเสร็จแล้วก็ใส่มะเขือเทศบีบมะนาว จากนั้นเราก็ใส่มะเขือเปราะลงไปค่ะ ตำด้วยปลาร้าและปูเค็มนะคะ ละแล้วก็จะใส่ตอนไปด้วยค่ะ ของแซ่บอยู่ที่ปลาร้านะคะ หอมปลาร้ามากเลยค่ะ ปูเค็มจะใส่แค่ตัวเดียวพอนะคะ ไม่งั้นมันจะเค็มมากเลยค่ะ จากนั้นเราก็มาใส่ผงนัวกันค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย แล้วเราก็ใส่น้ำเชื่อมจัดรสชาติ ให้หวานปลาแล่มปลาแล่ม เสร็จแล้วก็ตำให้เข้ากัน พอชิมแล้วว่ายังขาดเค็มอยู่ค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย เรามาใส่เส้นมะละกอกันค่ะ ใส่กุ้งสดลงไปก็เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากติดตามให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาจ้า ปูปลาร้ากุ้งสดค่ะ เดี๋ยวหาตัวหาตัว อือหือ ปูปลาร้ากุ้งสดนะคะ ยั่วๆค่ะ ขออภัยนะคะที่ให้เห็นเวลานี้ค่ะ สองวันติดๆแล้วนะคะ กับ ตำกุ้งสดจ้า นี่ กุ้งเด้งๆนะคะ น้ำลายแตก พร้อมเสิร์ฟค่ะ มาเด้อพี่น้อง ตำกุ้งสดเด้อจ้า อืม มีขนมจีนด้วยนะจ๊ะ ยังไม่ได้เอาออกมาจ้ะ มาค่ะ แซ่บๆเด้อ สวัสดีจ้า มาค่ะ วันนี้นะคะตำกุ้งสดจ้ะ อืม อืม กุ้งเด้งๆ อืม แซ่บ
ก็ซับอยู่นะ
นี่จ้ะ ตำกุ้งสดเมื่อกี้
ซับอีกก็เดี๋ยว
นะคะ ไม่อร่อยเลยค่ะ
ซับซับอีกก็จะเป็นไรไปมันมันจะได้
เหลือแต่พริก น่าสงสารพริกมากเลย ไม่มีใครกินนะคะ ที่เหลือ
บ่แซ่บ
ไม่มีเลยค่ะ ไม่อร่อยเลยค่ะ <laughs> ไม่อร่อยเลย
ไม่ร่อยแล้วหมดเกลี้ยง
อืม ไม่อร่อยเลย เหลือแต่ถาด กับพริก <laughs> ฝีมือแม่ค้านี่ไม่ได้เรื่องเลยวะ
ไม่เรื่องเลย มีเท่าไหร่ไม่เหลือ
เออ ไม่ไหวเลย ตายแล้ว อืมเหลือแต่หางกุ้งนี่ เอ้า นี่ก็จะ ไม่อร่อยเลยค่ะ แซ่บหลาย